ครับสวัสดีครับผมบี้ทนายสอนครับวันนี้เราอยู่กันที่ บ้าน อะไรนะจำชื่อบ้านไม่ได้อ่ะบ้านไม่เท่าไหร่ครับเอาเป็นว่าเรามาดูวัวกันดีกว่าครับ บ้านถนนนะครับบ้านถนน มาดูวัวของเกษตรกรที่นี่นะครับ สวยเลยทีเดียวครับ เป็นเชโรเล่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนจะบราหมันนะเหมือนพื้นเมืองไม่น่าใช่แต่ลักษณะสวยเลยทีเดียวครับ ก็วัวก็หลายตัวนะ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะครับ ทุ่งหญ้าโล่งๆเลย แล้วก็ให้วัวได้เดินที่เรียกว่าเดิน ให้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ทางนั้นก็จะเป็น หญ้ารูซี่นะครับปกติแล้วเกษตรกรส่วนใหญ่จะนิยมปลูกเป็นกินีสีม่วงครับแต่ตอนนี้เป็นรูซี่ครับ ก็คือ เป็นหญ้าขนอีกชนิดหนึ่งนะครับโปรตีนก็สูง ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็น คอกแบบ อันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าแบบไหนครับมีทั้งจั่วมีทั้ง หมาแหงนนะปะปนกันไปนะก็มีทั้งเพิงหญ้าเพิงน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้กำลังกิน อิ่มหนำสำราญเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ ลูกวัวมีลูกวัวชาโรเล่เกิดใหม่ด้วยหนึ่งนะครับสวยเลยทีเดียวน่า จะสัปดาห์2 สัปดาห์ได้นะครับแข็งแรงแล้วล่ะครับ มาตอนที่คลอดอะไรใหม่มาไม่ทันนะ ตอนนี้เกษตรกรก็จะให้วัว กินหญ้าสดนะครับสลับกับฟางครับฟางก็เป็นใช้ผ้ายางเต็นท์แบบนี้ครับคลุมไว้ครับ เพื่อป้องกันน้ำเพื่อป้องกันฝน ตอนนี้ก็ กินอิ่มหนำสำราญสบายเลยทีนี้ กินจนเปื่อยนะครับกินจนเปื่อยเลยแล้วก็เกษตรกร ที่นี่ ติดภาระงานนะครับไม่ค่อยได้มีเวลามาเช็ครางหญ้าเช็คปุ๋ยเช็คอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีงานประจำแล้วก็ ปลูกเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาเอา มูลวัวออกนะครับแล้วก็ไม่เลี้ยงไก่ด้วยครับปกติถ้ามีการเลี้ยงไก่มันก็จะง่ายครับทำให้มูลวัวนั้นแห้งเร็วกว่าปกตินะครับ แล้วก็ พวกหญ้าที่ หมักหมมแบบเนี้ยครับ ก็จะส่งผลเสียนะครับทำให้ มีพวก จุลินทรีย์ต่างๆทั้งมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็อาจจะ เป็นในส่วนของ เป็นปัญหานำโรคได้นะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าหมักหมมแบบนี้แต่ก็ทำเป็นปุ๋ยนะครับเพราะว่าวัวเองก็มีภูมิคุ้มกันของ วัวเองนะครับไม่ใช่กินมั่วซั่ว แข็งแรงกว่าคนนะครับเพราะว่าคนนั้น อายุ 40-50 ก็ไปกันแล้วครับ โดนสารเคมีนิดหน่อยก็ไปแล้วแต่วัวควายนี้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงครับ ง่ายครับ แต่ก็มีวัวป่วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆนะครับ เดี๋ยวจะยกเป็นเคสๆให้ดูแล้วกันเพราะว่ามีครับเคสที่วัวป่วยวัวท้องอืด วัวกินใบ มันสำปะหลังท้องเสียเสียชีวิตก็มีครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสไปถึงนะครับก็จะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่า มีโอกาสไปกับ คณะอาจารย์แล้วก็พวกปราชญ์ชาวบ้านบ่อยนะครับแล้วก็ ไปกับผู้รู้นะครับผมเองก็ไม่ใช่ ผู้ที่ มีความรู้มากสักขนาดนั้นครับก็คือมีโอกาสไปแล้วก็เห็นอะไรก็ถ่ายมาให้ดูแค่นั้นแหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดู หลากหลายนะครับดูทั้งแบบคอกวัวดูทั้งวิถีชีวิตดูทั้งแนวความคิดในการเลี้ยง การให้หญ้าให้ฟางเงี้ยครับโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ